สวัสดีจ้า วันนี้อากาศครึ้มๆ อีกแล้วพี่น้องเอ๋ย นู่นนู่นนู่น มาแล้ว มาแล้ว อากาศครึ้มจ้า นี่ อากาศครึ้มฝนตก น้ำท่วม น้ำท่วมทุ่ง พี่น้องเอ๋ย น้ำท่วมทุ่ง มาดูกัน นั่ง นั่ง นั่งไหน นั่งไหน นี่ บานแล้วจ้า นี่เห็นไหม พี่น้องเห็นไหม เห็นเลขอีหยัง เห็นกันบ่ เห็นกันบ่ เห็นกันไหมจ้า นี่เปิดแล้วนะจ้า วันนี้วันที่ 9 ก้าวไกล ก้าวไกลเด้อ ถูกกันเด้อ นี่ คนดวงดีจะมองเห็นนะจ๊ะ <coughs> เห็นไหม เห็นไหม เห็นเลขอีหยังมั่ง แล้วอย่าถามยายจอยนะว่าเห็นเลขอะไรนี่ ส่องให้ดูขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย นี่ เห็นบ่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เลขมันอยู่ในใบนี้แหละ ไปตีไปอะไรอะ ไปจัดหาเอาเอง ไปเรียงเอาเองเด้อ ใครชอบเลขอะไรนี่ มาแล้วจ้า เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วนะจ้า นี่ ใครมองไม่เห็นก็ไม่เห็นนะจ๊ะ บุญไม่ถึง ใครมองเห็นก็ นี่ ตัวเลข เห็นไหม เห็นไหม ยายจอยเห็นแล้วเด้อ ยายจอยสั่งหวยแล้วนะจ๊ะ นี่เห็นไหม ตัวเลขจะขนาดนี้มองไม่เห็นอีกเหรอพี่น้อง เพื่อนๆ แล้วเจ้าชอบมาถามยายจอยนะ เห็นเลขอะไร เห็นเลขอะไร หนูไม่เห็นเลขอะไร อันนี้มันแล้วแต่ดวงคนนะจ๊ะ นี่ เห็นกันไหม นี่ ยายจอยเห็นแล้ว ยายจอยสั่งหวยแล้วด้วย เห็นตรงตัวเลขตรงนั้นตรงนี้มารวมกัน ใครชอบเลขไหนก็รวมได้จ้า นี่ ตีกัน ตีกัน ตีกันเองเด้อ นี่ ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู ส่องให้ดู จ้า วันนี้วันดี วันที่ 9 เปิด นี่เห็นเลขอะไรกัน นี่ ต้องดูดีๆ นะจ๊ะ ต้องดูดีๆ ดูดีๆ มีรางวัลนะ ยายจอยสั่งหวยแล้วเด้อ แต่จะถ่ายให้ดู ยายจอยซื้อตัวไหน เด้อ เห็นไหม เห็นไหม พี่น้องเห็นไหม เปิดมาครั้งนี้เห็นเลข เห็นตัวเลขเลยเด้อ นั่นน่ะ เฮงเฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวยนะลูก คนดู คนไหนดวงดีก็ได้นะจ๊ะ จ้า เฮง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 รวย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  เฮงเฮงรวยรวยนะลูกนะ ต้นไม้นำโชคยายจอยจ้า แค่นี้นะจ้า ตาดีได้นะจ้า นี่เห็นไหม ตัวเลขก็เห็นจะ โทรศัพท์ยายจอยมันมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าข้างนอกอะใบสดๆนะเห็นตัวเลขชัดเลยจ้า แค่นี้ก่อนนะจ้า แต่ยายจอยซื้อเลขอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง จ้า นี่ใบออกงวดที่แล้ว ใบใหม่ขึ้นมาจะบอกหวย ครั้งหนึ่งใบใหม่ขึ้นมาก็จะบอกทีหนึ่งจ้า แค่นี้เด้อ แค่นี้เด้อ แค่นี้เด้อจ้า นี่ ชายชลก็กำลังออก ใบใหม่แดงแป๊ดแลด ใบใหม่ชายชลยายจอย แดงแป๊ดแลด สวยสวยสวย แค่นี้นะจ้า แค่นี้นะจ้า เฮงเฮงรวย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 จ้า บ๊ายบายจ้า